สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูชี้ฟ้านะครับ อยู่จังหวัดอะไรนะ เชียงราย
ก็แล้วแต่
กับทีมครับ กับแก๊งครับ แก๊งอีกสี่คนฮะ
ห้า
ช่วย แก๊งอีกสี่คนฮะ ช่วย bye bye นิดนึงฮะ หมดแรง
ที่ถ่ายมิดมิดที่บังคนอื่นมิด
คนหมดแรงครับ สำหรับวิวตอนนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก หกโมงเช้า เออ อากาศก็กำลังดีเลย เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆแล้วกัน
ถ่ายคุยกับใครวะ
คนเดียว
ฝั่งนี้เหมือนสวรรค์ฝั่งข้างหลังเหมือนนรก
เห็นหมอกปะครับ มีหมอกด้วย
เหมือนมึงคุยกับกุมารทองอ่ะ โอ้โห
อย่าทำนะเดี๋ยวมันก็
ครับ เหนื่อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็มาให้ได้นะครับ Unseen in Thailand อีกที่หนึ่ง
เย่
มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย เออเออ
กูว่า
แล้วก็หมอก หมอกเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเหมย เหมยใช่ไหมเหมย เขาเรียกกันว่าเหมย เออ
ถามบทตลอด
ก็
ขัน
ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับ ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย
แล้วถ้าไม่ว่าง
สวัสดีครับ
ไม่ว่างก็ล้าง